มันจะลำบาก เพราะว่าการติดเชื้อมันไม่ได้ มันไม่ได้ว่าถึงแค่โพรงหูโพรงเนี้ย ติดเชื้อเยอะๆ มันเป็นถึงเยื่อหุ้มหัวใจนะคะ มันเกิด เดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึง มันมันเกิดถึงอ่ามันทำให้เกิดเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ในกรณีคนที่เป็นเยอะจริงๆ อ่า อันนี้เป็นวิธีป้องกันสำหรับเราเนาะ แล้วก็ในหนึ่งปีอะค่ะ หมอแคนเขาจะเรียกเด็กเนาะศูนย์ถึงสามปีไปเคลือบฟลูออไรด์นะ ที่อนามัยใช่ไหมคะ เขาจะทำทุกปี ส่วนเด็กโรงเรียนเขาก็จะไปทำที่ให้โรงเรียนเลยเนาะ จะไปทำทำให้ที่โรงเรียนเลยนะคะ อันนี้เรื่องเด็กมีใครสงสัยอะไรไหม อาหารกินได้ตามปกติ เด็กกินเน้นให้ครบสามมื้อ แค่นั้นจบ ไม่ไม่น้ำอัดลมก่อนทานข้าวนะคะ เด็กโตทานได้แต่ว่าก็เว้นช่วงนิดนึงแค่นั้นเนาะถ้าห้ามบอกจริงๆก็คงห้ามไม่ได้หรอก ห้ามไม่ให้กินนะ มันก็อยากกินอยากลองนั่นแหละเด็กอะแต่ว่าเราก็ต้องมีข้อกำหนดข้อจำกัดสำหรับเขาเนาะ ไม่ตามใจเขามากเกินไปนะคะ อันนี้จบหรือยังใครจะถามอะไรไหมเกี่ยวกับเด็กถามได้ คู่มือพัฒนาการไปใช้ได้นะคะ ในสมุดสีชมพูเล่มนี้ก็มี ในเล่มนี้มีนะคะ สมุดมันจะอยู่ข้างหลังเนาะอ่าแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกันนะ เปิดเปิดดูเนาะมันก็จะเปลี่ยนไปอีกอะ่ะ มันอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เล่มขวางที่แต่ละคนได้มันอาจจะได้ไม่ทุกคนเนาะ ก็ไปใช้ได้เนาะ ข้างในจะมีว่าถ้าสมมุติเราอยากให้ลูกเป็นแบบนี้ จะมีวิธีการส่งเสริมยังไง ตัวนั้นใช้ได้ ใช้ได้หมด แล้วใช้ใช้กันทั่วประเทศนะคะ อันนี้ไม่มีใครถามใช่ไหม ไม่มีใครถามง่วงนอนกันหรือยังนี่ กี่โมงแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็เก้าโมงห้าสิบแปดแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะเบ๊ะพักก่อนไหมยังไม่พักใช่ไหมพักกี่โมงสิบเอ็ดโมง
อ๋อ เดี๋ยวนันทการนิดนึง
สิบโมง นาทาค่ะอ่ะพักยกนันทนาการก่อน แต่ว่ายังเอ้ยหมอยังไม่จบนะ จะพักยกก่อนใช่ไหม
อ๋อของโครงการส่งเสริมโภชนาการใช่ไหม
มันเหลือนี่อีกอันนึง
อ๋อเอาให้จบก่อนก็ได้
เออ มาพี่นภามาเป็นโมเดล
เดี๋ยวกันนะกล้องฉัน
มาเป็นคนถือให้หน่อย
อ๋อเปิด
อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เราจะวนไปเรื่องก่อนท้องนิดนึงนะ ก่อนท้องบอกแล้วว่าทำยังไงไม่ให้ท้อง ร้อยละเก้าสิบเก้าสิบของที่นี่ ร้อยละเกือบร้อยละหนึ่งร้อยอะ บอกว่าหลังนอกคุมเอง เนาะ ห นอกคุมเองมันไม่ปลอดภัย บอกเลยมันไม่ปลอดภัย ถ้าคนที่ไม่อยากมีจริงๆ เนาะ ฉีดกิน ฝัง ทำหมัน ตัวเลือกที่ดีที่สุด อย่าบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมาพลาดและจะมาเสียใจทีหลังมีลูกตอนแก่นะคะ เนาะ บอกว่าโอ้ยมั่นใจตัวเองมากเลยผู้ชายนะ ผมแน่ตลอดเลยหมอไม่เคยพลาดเลย อ่า พอลูกคนที่หกที่เจ็ดมาเริ่มละ ไม่อยากจะเอาละ เมียก็ทำใจไม่ได้ มีลูกตอนแก่มาอุ้มท้องอีก ใช่ไหม ไม่เอาอะ ไม่อยากเอาแล้วจะทำยังไงอะ เออ จะทำบาปเอาเขาออกเหรอ ก็ไม่ได้อีก เนาะ ทีนี้ พูดถึงถุงยางก่อน ถุงยาง ในกรณี อ่ะ ไม่ให้เมียกิน ไม่ให้ฉีด ไม่ฝัง ไม่ทำหมัน ไม่อะไรสักอย่าง สลักนอกอย่างเดียว ใส่ถุงก็ได้ ถุงอนามัยมีเยอะแยะ ไปขอ ถุงนี่ถุงยางนะ ไม่ใช่เอาถุงหิ้วถุงอะไรมาใส่เนอะ เนาะ พูดสั้นๆนะ ถุงคือถุงยางนะคะ ถุงยางอนามัยนี่แหละ อ่ะ แต่ที่จริงมันมีสำหรับผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเมืองไทยเราไม่ค่อยนิยม ไม่ค่อยใช้กัน เนาะ เลยเลย เราจะให้ผู้ชายใส่แทน อันนี้ใน ในตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันจะมีไซส์บอกอยู่ ขนาดบอกอยู่ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ สี่สิบเก้าเซน เอ้ย ไม่ใช่สี่เซน สี่เซนสิ สี่สิบเก้ามิล มิลลิเมตร เนาะ หรือ สี่สิบเก้าเซน อันนี้ ห้าสิบสอง ใครใช้เป็นพี่ชัดชัยว่ายังไง ใช้ไม่เป็นเหรอ แน่ใจไหม ต้องถามก่อน อ๋อ จะถือให้เหรอ อ๋อ แน่ใจไหมว่าใช้ไม่เป็น วัดขนาดเป็นไหมผู้ชาย อุ้ยลืมเอาที่วัดขนาดมา วัดขนาดเป็นไหมคะ ฮะ ไม่ตอบเลยอ่ะ อสม คือตอนนี้นะ บางคนอ่ะ ไม่รู้ขนาดตัวเอง บางคนก็ฝากแฟนไปขอแฟนก็ไม่รู้ขนาดอีก แฟนคือแฟนผู้หญิงอ่ะ มันจะไปรู้ได้ยังไงเนาะ ก็ผู้ชายก็ต้องบอกไปแหละว่าของตัวเองขนาดเท่าไหร่นะคะ ของอนามัยมันจะมีกระดาษอยู่ให้วัดขนาดนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติใครจะใช้เป็นกระดาษที่บ้านก็ได้ ฉีกกระดาษออกมานะคะ วัดของผู้ชายนะ วัดตรงขนาดที่ ที่มันแข็งอ่ะ ที่ของผู้ชายแข็งนะ ไม่แข็งอย่าวัดนะ ไม่แข็งนี่วัดไม่ได้นะ วัดยังไงอะใครจะจับให้ใช่ไหมอ่า อันเนี้ยรอมันแข็ง หากระดาษมาวัดรอบ ได้ตรงไหนเอาไปเทียบกับไม้บรรทัดก็จะเป็นขนาด เวลาเราไปซื้อถุงยางอนามัย ใครไม่รู้ ผู้ชายเขาอยากรู้จริงๆ ไปขอที่อนามัยก็ได้ ถ้าไม่มีกระดาษเนาะ ของอนามัยมันจะเป็นกระดาษสำหรับวัดเลยนะคะ มันจะมีเป็นตัวเลขขีดให้ แล้วก็ไปวัดเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ก็จะได้ขนาดเนาะ รู้ว่าขนาดของตัวเองเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่ก็คือชายไทยอ่ะ ไม่เกินหรอก ห้าสิบสองอ่ะ ไม่ใช่ไซส์ฝรั่งเนาะ แล้วก็ไม่เลือกถุงยาง หวงไฟ คับไฟ บอกแฟนนะ ถ้าคับไป เวลามีอะไรกันปุ๊บ น้ำอสุจิมันออกปุ๊บ มันจะแตก เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะแตกยังไง เนาะ มันจะแตก ทีนี้ อ่า การใส่ถุงยาง พี่ชัดชัยมาสาธิตดีไหม <laughs> อ่ะ ถุงยางนะ เวลาไปขอนะ บอกแฟน ให้ดูขนาด ขนาดตรงซองตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีว่าถุงยางอนามัยขนาด ห้าสิบสอง มิลลิเมตร เนาะ วันนั้นมีบ้านหนึ่งมาขอหมอบอกว่าหมอเอาซองสีฟ้า ก็อนามัยก็มีอยู่สองสีอะตอนเนี้ย สีไหนอะ คือไม่ให้จำสี ไม่ให้จำสีถุงมัน เพราะว่าแต่ละรอบที่โรงพยาบาลเขาให้มา มันไม่เหมือนกันค่ะ จะเอาสีฟ้าสีนั่นสีนี่ไม่ได้นะคะ บอกขนาดมาเลย หมอจะได้หยิบให้ถูก เนาะ บอกว่าเออแล้วแต่หมอหมอก็ไม่รู้เนาะ ทีนี้นะ ทีนี้ในนี้มันก็จะมีบอกอีกนะคะว่าเป็นชนิดผิวเรียบมีสารหล่อลื่นเนาะ แต่ถ้าไปที่เซเว่น เซเว่นจะมีแปลกอีก ชนิดผิวขรุขระกลิ่นสตรอเบอรี่มั่ง กลิ่นวานิลากลิ่นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนาะ เออ ไม่รู้เคยมีไหม เคยใช้กันไหม พี่ว่าไงใครเคยซื้อเซเว่นมามั่ง <laughs> มันก็จะมีแบบผิวขรุขระ ถ้าเป็นผิวขรุขระมันอาจจะเป็นแบบเป็นนูนๆใช่ไหม เออ อย่างนั้น แต่อันนี้คือผิวเรียบไม่มีอะไรนะคะ ถุงด้วย ก่อนจะใส่ถุงยางบอกแฟนดูดีๆมันหมดอายุไหม ถ้ามัน โอ๊ย ถ้ามันหมดอายุ ถุงยางมันจะเสื่อม มันจะขาดได้ เนาะ ดูวันหมดอายุก่อน แล้วก็ดูดิ มันรั่วไหม มดกัดถุงไหม ดูดีๆนะ บางคนเอาไปนานเกิน ไม่ได้ใช้ เนาะ เจอมาก็หยิบมาใส่นี่ต้องดูนะ
กดจ้ะ
แล้วก็